รอบ แปด ทีม ตอนนี้เราได้ แปด ทีมแล้วใช่ไหม เขาก็มีการจัดอันดับนักเตะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่านักเตะยอดเยี่ยมในรอบ สิบหก ทีม
อ่า
โอ้โห
ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม
ใช่ ว่ามีใครติดบ้างนะคะและแน่นอน
ทั้งหมดสี่เกม
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทีมเต็งแชมป์มันเปลี่ยนไปแล้วป๊อป
ครับ
<laughs> แล้วทีมเต็งแชมป์ตอนนี้จากออปต้านะ ไม่ใช่จากนี้นะนะ
ครับ
แต่เขาบอกทีมที่ติดมาเยอะที่สุด ทีมชาติที่ติดมาเยอะที่สุดคือทีมชาติสเปน
อืม ก็ไม่น่าแปลกใจมันมีตัวเด่นเยอะมาก
อืมก็ไม่น่าแปลกใจ
ๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะสำหรับรายชื่อนักเตะยอดเยี่ยมที่ติดเข้ามานะคะ
ครับ
จากรอบตั้งแต่แบ่งกลุ่มมาจนถึง สิบหก ทีมสุดท้าย
ให้เดาก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเฉลยได้ไหม
ให้เดาให้เดาอ่ะให้ป๊อปเดาก่อน
เอาจริงๆคือไม่ได้ดูสคริปต์มาเลย
อ่ะ
ผมให้หนึ่งคนเลยนะ
นี่เป็นเว็บไซต์ Who Score นะ
อย่าเพิ่งเฉลย
อ่ะโอเค โอเคโอเคโอเค
ขอคนหนึ่งก่อน นิโก้วิลเลียมต้องติด
มี
ไหนป่ะลามินยามาต้องติด
มี <laughs> มีทางโรดี้แล้วก็ฟาเบียนลุยส์
อีกสองคนนึกไม่ออก โอ้ยฝ่ายไม่ลุยเออื
อ
โรดรีติดอยู่แล้ว
ม เมื่อกี้มีคนมาถามว่าชอบนักเตะคนไหนในยูโรรอบนี้ที่สุดอะแล้วบอกโหถ้าเอา
สี่ตัวจากสเปน
top form มาพูดยาก แต่ถ้าเอาเราถูกใจนะเราชอบยามาลมาก
อ๋อ
character ไม่เหมาะ character ไม่เหมาะสมกับอายุเนอะปะอายุน้อยแต่คือดิ้งเกินเด็กแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่แท้
นิ่งเกิน ใช่ พี่ที่นาเห็นคลิปไปนี่ป่ะที่ไอเด็กสองคนเนี้ยจะกินน้ำกันจะกินน้ำกันแล้วไปชวน rock paper scissors
อ่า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  แล้วไปเอ อ มันยังเด็กมากแล้วแบบโอ๊ยลูกเอ้ย
ไม่แต่ลา ลามินยามาอ่ะผมไม่แปลกใจเพราะเขาสิบหก
อ่า
แต่ไอ้นิโกวิลเลียมยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ยังเด
เองจะมาเป่ายิงฉุบ
็กป๊อ
เอาละ
ปเออเอ็นดูอ่ะ
จูเบลิง ยี่สิบเอ็ดแก่กว่าการาโชอีก
ก็ก็บางคนเนี่ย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 
แต่ว่าอย่างว่าเนี่ย โอ้โหภาพสุดยอดมากเป่ายิงฉุบอะไรใครกินน้ำก่อน
ใครกินน้ำก่อนโอ้เอ็นดูลูกเอ้ย
ไอ้ลามีนบอก ขี้โกงผมเมื่อกี้ผมออก
เออมาออกช้าออกช้า
<laughs> ผมออกกระดาษ
โอ้ยลูกเอ้ย
แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยค้อนอ่ะ
เห็นแล้วแบบ
ออกค้อนเขาเรียกเป็นร็อกนะ
ร็อกใช่ rock paper scissors
ร็อก ก้อนหินนะ rock paper scissors ไม่ใช่ค้อนไม่ใช่ค้อนมาแล้วนะไปจบ
ใช่ เดี๋ยวเนี่ยดู น่ารัก
เออใครชนะวะ
เออ
ออกออกกันไกลโอ้ติดหมดเลย
เออติดหมดเลยสี่อันนี้คือสี่คนนะคะที่ติดมานะคะก็โอ้โหก็สมและสมมงฟอร์มดีขนาดนี้
เด็กโหดจริงๆ ครับ
ส่วนอีกเจ็ดนักเตะที่เหลือนะคะก็จะมีโปรตุเกสสามคนก็มีดิโก้คอสตาโอ้โหก็ต้องให้
โกอืม
นะคอสตาก็มาในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคะแล้วก็มีชาวปานิญาแล้วก็เมนเดส
อืม โอ้โหนี่ผมชอบมากแบ็กซ้ายของเป็นของ
ใช่ เยอรมนีมีมาหนึ่งคนค่ะก็คือชอตเตอร์เบกอืม
เปเช่ ชรอตเตอร์เบก อันนี้ WhoScored เนี่ยถ้าใครทำฟุตบอลแบบลึกๆอ่ะเขามีเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมากนะครับเขาจะให้จากคะแนนเฉลี่ยนะฮะ
คะแนนใช่คะแนนเฉลี่ย
ในแต่ละเกมนะครับ
แล้วคะแนนคะแนนบางทีก็น่าใจหายนะเวลาแบบเล่นไม่ดี
หู ดิไอ้เดมเราของตุรกี เก้าจุดหกสี่เลยนะครับ
ใช่อันนั้นก็คือติดมาเหมือนกันนะคะแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์มีทางด้านของรูเบนวาคัสที่ติดมาหนึ่งคน
โหดมาก เอาเหรอไม่
อืมใช่
กาดิชาก้าไม่อ๋อเพราะว่ามันมิดฟิลด์
ใช่ใช่ในตำแหน่ง
โอเคไม่ผ่าน
นะคะ
ครับ
นี่เป็นทีมยอดเยี่ยมในรอบคือตั้งแต่แรกมาจนถึงรอบสิบหกทีมนะคะ
สี่เกม
ใช่เดี๋ยวเขาก็จะจัดอีกแต่ทีนี้มาดูนี่ดีกว่าค่ะตอนนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เราเปลี่ยนใจแล้วออปต้า
อืม
คำนวณสถิติใหม่ รวมถึงบรรดาบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือทีมเต็งแชมป์เดิมคืออังกฤษใช่ไหมซึ่งเราก็งุนงงมากว่าให้อังกฤษเป็นเต็งแชมป์ได้ยังไง
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วค่ะกลายเป็นว่าออปต้าเนี่ยคำนวณใหม่นะคะ
ตาสว่างแล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้ทีมชาติสเปนเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์แต่มันสูสีป๊อปคือสถิติตอนนี้ที่เขาไปบวกลบคูณหารใส่คอมพิวเตอร์ออกมาเนี่ยให้สเปนมีโอกาสเป็นแชมป์ได้ถึง
อืม
สิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเต็งหนึ่งป่ะครับ
นี่คือเต็งหนึ่ง
สเปนนะตอนนี้
แต่ว่าเต็งสองเนี่ยเป็นอังกฤษเหมือนเดิมค่ะยังผูกใจรักอังกฤษอ่ะใช่นะก็คือสิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์สูสีนะ
เพราะว่าสายอ่อนไง สายเบา อืม
สูสีนะห่างกันแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ตามมาด้วยฝรั่งเศส สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนเจ้าภาพให้เป็นเต็งสี่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์ตุรกี ตุรกีคือทีมที่ <laughs> เป็นเป็นนอกสายตาสุด
อืม
อ่าก็เปอร์เซ็นต์ลดหลั่นกันไปตามนี้
อืมเดี๋ยวดูสวิตเซอร์แลนด์เถอะ <laughs>
เฮ้ยสวิตเซอร์แลนด์ดูต่ำกว่าความเป็นจริงนิดนึงเนาะ
อ่า
แต่ก็ก็ก็อ่ะโดยสถิติโดยชื่ออะไรอย่างงี้ก็คงเข้าใจได้อะ
แต่นี่คือเขานับไอ้ตารางขวาไงตารางแชมป์
ใช่ใช่ ตารางแชมป์
ไม่ใช่ว่าแบบรอบ semi-final ใช่ป่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะมันมีโอกาสเห็นไหมโอกาสเข้ารอบแปดทีมเป็นเท่าไหร่โอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันลงไป
มันนับว่าเออใครได้แชมป์เลย ใช่ จริงๆคอมพิวเตอร์ควรจะอัปเดตบ่อยๆอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็ไม่ทันไง Microsoft พัง
ใช่ ใช่
ให้อังกฤษเป็นเต็งหนึ่งตั้งนาน
<laughs> ให้อังกฤษเป็นเต็งหนึ่งเออ
คอมพิวเตอร์เพิ่งจะตาสว่าง
<laughs> เพิ่งเพิ่งบอกว่าเออใช่เห็นด้วย